มาค่ะพี่น้องหลุดมาแล้วนะคะสำหรับเลขธนบัตรน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้นะคะวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะว่ากันว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องนะคะกะบางคนกะอ่าเสียใจนะคะบางคนกะดีใจเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลากหลายอารมณ์นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะว่ากันว่าในมื้อนี้นะคะในมื้อนี้ก็มีหลายคนอยู่ที่นี่ล่ะได้ได้รับโชคเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจกับสุผู้สุคนอีหลีนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคนที่เสียใจผิดหวังกะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังมาฟังในทางนี้ มาฟังในทางนี้มีโชคมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วก็อย่างที่ FC แฟนคลับหลายคนพากันได้ติดตามอุ๋งอิ๋งมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะอ่าเฮาได้พากันติดตามอุ๋งอิ๋งมาเอมมี่ก็ติดตามมาตลอดนั่นล่ะนะคะจำได้บ่ค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่โดนแล้วล่ะก็บ่ถือว่าโดนคักนะคะก็เป็นตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการแบบอ่ายื่นบ่แม่นบ่เป็นบ่ถือว่าเป็นการยื่นก็เป็นการเอาให้เป็นการเอาเงิน ธนบัตรแบงค์ร้อยเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเอาให้ทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะแล้วว่าว่ากันมาเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์ร้อยออกเต็มๆอุ๋งอิ๋งให้เทิงเบิดสองเที่ยค่ะพี่น้องนะคะเลขแบงค์ร้อยนั่นก็ให้โชค FC แฟนคลับเทิงเบิดสองงวดด้วยกันนะคะแล้วบัดทีนี้แอดมินก็เบิ่งมาตลอดค่ะพี่น้องไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องสิได้มีการยื่นเงินค่ะเอาแบงค์ร้อยให้ผู้ใดก็ตามหรือว่าสิเป็นการแบบเฮ็ดอิหยังก็ตามเกี่ยวกับแบงค์ร้อยแอดมินสิสังเกตตลอดนะคะแล้วก็มักสิแบบเอามานำเสนอสู่พี่น้องฟังรวมถึงครั้งครั้งนี้ด้วยค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับแห่ซูมธนบัตรแบงค์หนึ่งร้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้มีการไปทำบุญนี่แหละค่ะพี่น้องได้มีการไปทำบุญนะคะแล้วเหมือนสิเอาอ่าธนบัตรแบงค์หนึ่งร้อยนะคะไปเสียบนะคะไปเสียบกับไม้เนี่ยนะคะพี่น้องนะคะไปเสียบกับไม้แล้วก็มีคนถ่ายมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ซูมให้เบิ่งพร้อมเอาเดี๋ยวสิอ่าสิเปิดคลิปนะคะสิเปิดคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งนะคะสิเปิดคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่านี่ล่ะเป็นจั่งใดได้ตัวใดนะคะตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะพี่น้องนะคะไปเบิ่งคลิปกัน นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดเห็นได้อย่างชัดเจน เห็นได้อย่างชัดเจนเลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่เบิ่งบ่ทันก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องแอดมินสิเว้าสู่พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งนะคะก่อนอื่นเตรียมปากกามาจดซะก่อนเตรียมปากกามาจดเตรียมกระดาษบ่มีปากกาเอาดินสอมาค่ะพี่น้องให้เวลาไปเตรียมให้เวลาไปหาก่อนแอดมินสิเว้าตัวเลขออกมานะคะเอาเตรียมมาละไปคันเตรียมมาแล้วค่ะพี่น้องมาฟังกันสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์ร้อยธนบัตรใบนี้ก็คือ หก ดี นะคะ เก้าแปดหนึ่ง ห้าสามเจ็ดศูนย์ ค่ะพี่น้องฟังอีกที่หนึ่ง หก ดี เก้าแปดหนึ่ง ห้าสามเจ็ดศูนย์ นะคะนี่คือตัวเลขที่กำกับอยู่บนธนบัตรใบร้อยใบนี้ ซึ่งก็ถือว่าสวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะก็บ่แน่ใจคือกันนะคะว่ามื้อนี้นี่ทางอ่าต่างประเทศนะคะออกตัวใด ผู้ใดอ่ารู้แน่ก็คอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ถือว่าสวยงามมากๆถือว่าเป็นแนวทางให้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สุคนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะขอให้คนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้โชคดีโชคมาสู่ผู้สุคนนะคะแอดมินสิพาพี่น้องเกรงเก่งไปตั้งแต่มื้อนี้พุ่นละค่ะพี่น้องสำหรับคนที่ผิดหวังเสียใจบ่เป็นหยังเก่งไว้ตั้งแต่มื้อนี้พุ่นละจนไปฮอดงวดต่อไปงวดต่อไปก็สิเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมแม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะน่าสิเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะนี่ละงวดต่อไปบ่ถือก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดแล้วนะคะบอกคักขนาดนี้นะคะบอกคักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งกันนะคะมาเบิ่งกันนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่มีความคิดเห็นว่าจั่งใดแน่สำหรับผู้นี้นี่ก็บอกว่าเลขประจำวันศุกร์เลยพันนะพี่น้องสำหรับผู้นี้ก็หลายคนก็พากันอนุโมทนาสาธุบุญไปกับน้องนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาพอเว้าถึงเรื่องการทำบุญค่ะพี่น้องเฮาก็เห็นมาตลอดนะคะว่าว่างไม่ได้เลยสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้คันว่างนี่ก็คือแบบเข้าวัดทำบุญทันทีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะพี่น้องเนาะคนทำบุญนี่คนเข้าวัดนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่แม่นเรื่องบ่ดีเด้อค่ะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องดีเดะนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเพิ่นพากันบอกว่า การที่ข้อยได้พาได้มามาติดตามเด็กน้อยคนนี้ถือว่ามีถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวอย่างที่เราพากันได้ติดตามมาตลอดก็มักสิแบบบริจาคก็มักสิแบบทำบุญมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้มีการเปิดให้ เอฟ ซี แฟนคลับนี่คนที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญได้พากันโอนไปทำบุญนำนะคะหลายคนบอกว่าตั้งแต่ข้อยแบบที่แบบ บ่บ่ค่อยมักเข้าวัดบ่ค่อยมักทำบุญนะคะหลังจากที่แบบได้มีการมาติดตามอุ๋งอิ๋งกลายเป็นคนที่แบบทำบุญไปกับน้องอัตโนมัติจั่งซี้แหมก็ถือว่าได้บุญไปนำถือว่าได้บุญไปนำเนาะพี่น้องเนาะเวลาที่แบบอุ๋งอิ๋งอ่านี่ล่ะน้องอยากสิบริจาคให้หม้องหั้นหม้องนี้ FC แฟนคลับหลายคนก็มักสิแบบร่วมสนับสนุนไปกับน้องจั่งซี้เนาะพี่น้องหลายคนก็บอกว่านี่ล่ะข้อยก็เลยพลอยได้บุญไปกับน้องนะคะนี่ล่ะพอได้มาติดตามอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเป็นครอบครัวอบอุ่นเป็นครอบครัวที่แบบแอดมินเชื่อว่าร่มเย็นเป็นสุขนะคะอยู่แบบบ่บ่บ่ซีเรียสอยู่แบบบ่เครียดค่ะพี่น้องอยู่นำกันแบบโอ้เป็นเป็นตาม่วนวันเถาะเป็นตาม่วนนะคะผู้ใดที่ได้อยู่กับครอบครัวนี้ชื่อว่ามีแต่รอยยิ้มชื่อว่ามีแต่ความสุขอย่างแน่นอนนะคะหมู่เจ้าลองสังเกตเบิ่งนะคะเป็นหยังเสี่ยนนท์ เจ วี พี่หมอนอิง พี่แองจี้ รวมถึงคนอื่นๆด้วยนะคะทำไมถึงอยากสิต่างคนก็ยังก็อยากสิเข้าหาน้อง เพราะอะไรก็เพราะนี่ล่ะสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะพี่น้อง ใครที่ได้อยู่นำผู้ใดที่ได้สัมผัส ผู้ใดที่แบบได้อ่านี่ล่ะใกล้ชิดนะคะก็พลอยแบบมีความสุขก็พลอยแบบสิว่าจั่งใดก็พลอยแบบยิ้มตามนำตลอดสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้อยู่แล้วบ่บ่ซีเรียสว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็อยากอยู่นำนะคะถือว่าเป็นเป็นอ่าครอบครัวอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวอบอุ่นอ่านั่นล่ะค่ะพี่น้องก็อย่างที่ได้บอก FC แฟนคลับไปนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิทวนอีกทีนึงว่าได้ตัวใดก็จะเป็น หก ดี เก้าแปดหนึ่ง ห้าสามเจ็ดศูนย์ ค่ะพี่น้องเอากะขอให้คนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะโชคดีโชคหมานสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็แชร์ออกไปค่ะพี่น้องแชร์ออกไปเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนอื่นนำนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าคำว่าสวัสดีค่ะ